โอเคทุกคนวันนี้เรามาอยู่ใน Off-Road Epic กันอีกเช่นเคย วันนี้ผมจะมาขับรถสำรวจพื้นที่ในแมปนี้นะ มันมีอยู่สามอันผมจะเอานี้ก่อน อันนี้คืออีกรหัสนะ ไอเป็นผู้ช่วยอันนี้คือน้องผม นี่ใส่แว่นโคตรเท่เลย โคตรเท่นะเนี่ย โอ้โห อันนี้ให้เล่นในโน้ตบุ๊กนะ มันเล่นยังไม่ค่อยเป็นอะไรมันเออ ไป เรามาดูรถเราดีกว่ามา โอ้ยติด อ่า นี่เลย ใครดูเรื่องเบนเทนก็จะรู้ว่านี่
มีคนเอาไปด้วย
วันนี้คือรถรถปูแม็ก
เอ้ามีคนเอาไปด้วย
เทนเทนนิสัน ไปไหน
ก็มีคนเอาไป
นี่รถอยู่นี่ โอเค อันนี้เครื่อง อันนี้เป็นรถที่เอาไว้แบบรถคันนี้ไปไม่ถึงก็จะเอารถคันนี้ไปแทนนะ วันนี้ไอไอไอน้องผมบทบาทก็คือมาเป็นเพื่อนเฉยๆผมกลัว นี่รถข้างในรถนะโคตรเท่เลย นี่ อยากเห็นไอ้ตรงนี่ว่าเปิดประตูทิ้งไว้ด้วย นี่โอ้โหมีตู้เย็นด้วย อันนี้คือห้องเนาะทำไมมันเหลือครึ่งตัวเนี่ย
รู้เหมือนกัน
โอเครถมันก็จะแคบๆหน่อย อันนี้ทะลุได้ด้วย โอ้โหรถสมจริง เฮ้ยประตูเปิดได้ไหมวะ ประตูอันนี้เป็นอันนี้คือห้องน้ำนะโคตรแคบโคตรแสบตาเลยนะ โอ้โหห้องครัวเลย อันนี้คือประตูมีประตูสองฝั่ง เฮ้ยมันก็นอนอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวจะไปกันแล้ว วันนี้เราจะไปสำรวจพื้นที่ในแมปนี้กัน ติดห้าอะไรปะ เราไปกันดีกว่า ไปทางถนนปกติกันนะ เดี๋ยวจะไป เอ้ยรถรถเราจะไปทางถนนปกติก่อนโอเค รถก็ขับแบบนี้นะ ทางก็เราจะไปตรงถนนคอนกรีตก่อนเนี่ย ถนนพวกนี้ก่อน ทางซ้ายเรารู้แล้วมันเป็นสนามบิน เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมา เดี๋ยวไปทางขวาก่อน ทางขวานี่ก็จะผ่าน น่าจะผ่านฟาร์มลุงโทนี่ด้วยมั้ง เราไปกันดีกว่า โอเค รถแรงนะคันนี้แต่งมา จากเงินหกหมื่นเหลือแค่สามหมื่นเอง อันนี้รถแรงมากเลยนะครับ จังหวะนี้ รถแม่งแรงขี้ผายใบวอดเลยนะครับ เฮ้ย เราจะไปทาง เราไปทางไหนดี ทางถนนใหญ่ทางถนนเล็กดีวะ อุ้ยเหี้ยแม่ง
ฮะ
ตกกระจายหมด
ฮะฮะ
เราลองตรงไปกันก็ได้ เดี๋ยวค่อยมาทางนี้ใหม่
โดดแล้วจะตกไหมวะ ไม่ตกก็ได้
กระโดดก็ตกสิ ลองลองกระโดดดิ อ่ะ
เออเนี่ย
อ่ะ มีคน มีคนบ้าตก
<laughs>
นี่มานั่งมานั่งข้างๆคนขับดีกว่า เออมานั่งเนี้ยแหละเออ เออไปเราไปกันต่อ
ละเอ็ดผมยาว
วันนี้มาในลุคใหม่ปกติจะเป็นเสื้อแอมนูบวันนี้นายแอดคาราบาวมา ทางรถไฟข้างบนก็อยากขึ้นไปดูนะเดี๋ยวสักวัน เออ
ฮะ
รถแรงไปหน่อยนี่เรามาทางนี้ นี่ไงฟาร์มที่ไปลุงโทนี่
ฮะ
ฟาร์มลุงโทนี่
โอ้ my god คุณทุน
นี่จะไปให้ทุกอย่างเลย โอเคนี่ฟาร์มลุงโทนี่ที่เราไปส่งวัว
ส่งไปที่ฟาร์ม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวเราจะขับอุ้ยรถเท่ว่ะนี่นะทางนี้ผมยังไม่เคยมาเลยนะ นี่เราจะขับไปรถนี่ก็แรงเกินแรงพาไปวอดเลย แรงจนแมปโหลดไม่ทัน อ๋อนี่ที่ขนไม้ อ๋อ แล้วขับไปเรื่อยๆทางนี้อะไรวะ มีแต่ทางไม่เคยมานะ ทางที่ไม่เคยมาแมปมันใหญ่นะนะมันน่าจะมีแผนที่แต่ ไม่เคยเห็น อ๋อ โอเค ถนนนี้ด้วยอยากไป ฟาร์มโคตรโล่งเลยเดี๋ยวสักวันจะมาทำฟาร์ม รอมีเวลาว่างก่อน เฮ้ยทาง น่าไปว่ะอ๋อ ทางนี้ เดี๋ยวลองมาลงรถคันส้มดีกว่าว่ารถคันส้มจะไปได้ไหมเดี๋ยวรถคันนี้จอดไว้ เดี๋ยวลองเอารถคันส้มไปลงรถกัน โอเค ขึ้นมา โคตรเท่เลยคันนี้โอ้โหโคตรชอบ ข้างๆเออ ไป ไปรถแรงเว้ย โอ้ เรามาชมในเมืองกันนะครับ เหมือนจะเป็นที่ทำฟาร์ม ใช่มันจะเป็นที่ทำฟาร์มเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอุ้ย รถไถคันใหญ่ แพงชิบหายแน่เลยเนี่ย เฮ้ยไอ้หนุ่มลงไปดิ ลงไปดูรถไถดิ ขึ้นไปดิ
ไม่ถึง
ทะลุอีก
ฮะโอ้โห my god ไปแล้วบ๊ายบาย
อ๋อ ทางนี้มันก็จะเชื่อมกันเลยนี่หว่า มันขับรถวนเลย เดี๋ยวไปรับไอ้น้องคนนั้นกัน รับน้องกัน Let's go. โอเค ถึงแล้ว แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดปัญหา แป๊บหนึ่ง โอเค แก้ปัญหาได้แล้ว เมื่อกี้มันงง โอเค ขึ้นรถมา
เหี้ย
โอเค เราไปกันต่อ เราเดี๋ยวมาสำรวจทางนี้ดีกว่า สำรวจนี่เลย ในแหละทางนี้ ทางไหนวะเนี่ย ทางนี้ โอ้ รางรถไฟ โอเค โอเค เดี๋ยวมา เดี๋ยวจะลองเอารถคันนั้นเป็นรถไฟกัน แล้วกลับไปที่รถเรากันดีกว่า นี่เลย เดี๋ยวจะเป็นรถไฟน่าจะไปได้มั้ง จิบหายเข้ามาทางไหนวะเนี่ย ทางนี้ ทางนี้ ว่าไม่ใช่แล้ว ตอนนี้เราเกิดอาการหลงขึ้นมานะครับ โอเค หลงแล้วเรียบร้อยครับ หาบ้านไม่เจอครับ หาบ้านไม่เจอ บ้านเรา อ๋อ ทางนี้เรามาทางนี้ นี่นี่ทางนี้ โอเค เรามานี่ไงเจอแล้ว เบรก โอ้โห ไปเอารถขึ้นรถกันดีกว่า ให้มันนั่งอยู่นั่นเลย แม่งปล่อยแม่งทิ้งแม่งเลย ขึ้นแม่งวะ
เฮ้ย
โอเค ขึ้นมาได้แล้ว นี่นี่เดี๋ยวไปทางนี้ก็ได้ ทางรถไฟมันสิ้นสุดทางนี้งั้นเราก็เป็นรถไฟเลยแล้วกัน ชึกชักชึกชักปูนปูน ไป เรามาขับทางรถไฟกันนะโคตรเท่เลยจังหวะนี้ โอ้โหรถโคตรแรง โอ้โหรถแรงกันแมปโหลดไม่ทันเลย รถไฟชึกชักปูนปูน โชคดีเกมนี้ไม่มีรถไฟ เราขับมาทางรถไฟด้วย เอ้ย เฮ้ย ชิบหายละ เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะจังหวะนี้ เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นรถติดแล้ว หนุ่มลงไปดูดิ
โอ้โห
งั้นเราต้องใช้ไม้ดิดละแป๊บหนึ่งตอนนี้ตังมีอยู่สามแสน เอ่อซื้อรถยกได้ปะวะ
ทำอย่างนี้
มันอยู่ไหนนะรถยกรถยก รถยกอยู่ไหนนะ เจอแล้วอ๋อแสนหนึ่งซื้อได้เราซื้อเลย ซื้อแล้วก็สปาวเลยสปาวมาได้อีกตั้ง ล้านหนึ่งโอ้โห นี่เลย มีบางอย่างขวางทาง จะพาแล้วเราเราก็มาติดอะไรตรงนี้ก็ไม่รู้ ใครขับมาวะ นี่แหละได้ละรถยก เดี๋ยวเราไปลบรถคันนั้นออกมาแล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยวค่อยเสกใหม่ โอเค บังคับบังคับเคนดิไอ้หนุ่มขึ้นไปบนรถเคน ไม่ใช่อันนี้อันนี้ห้องคนขับไม่ใช่ผิดผิดที่ผิดที่ อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอันนู้นอันนู้นอันนู้นน่ะ เคนน่ะ เออ อ่านั่นแหละกระโดด ให้มันถึงสิ เออบังคับเลย แล้วจีนบังคับไงวะลงมาดิ เดี๋ยวขึ้นไปเอง จึ๊บ อ๋อ อะไรคุณต้องคุณต้องมีตัว เฮ้ยขยับรถหน่อยดิหนุ่ม ขยับให้มันไปข้างหน้าหน่อยดิ รถยกอะไปขยับรถยก กดกด E กด E
เห็นละ
อ่า อ่าขยับรถไป
อ๋อ
ขยับรถไปข้างหน้าหน่อย ขึ้นได้อย่างเนี่ย
ไม่ได้ แล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขยับเองเหมือนเหมือนเหมือนนี่จะขับรถไปได้โคตรกากเลย ไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขับรถยืนอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวขับเอง โอเค นี่คือเหตุการณ์ที่เสียตังค์เยอะชิบหายไปวอดเลย โอเคเดี๋ยวเรา ไป โอเคขยับได้แล้ว แล้วมันขยับรถยังไงเนี่ย อืม แล้วมันมันเชื่อมต่อไง ที่กระเป๋าเปล่า กระเป๋ากระเป๋า ไม่มีเว้ย ปีนขึ้นไปดูดิ มีแต่ได้ขับรถ มันใช้ไงไว้รถเข็นนี่ เฮ้ยรถเข็นใช้ไง reset เออไม่ reset ไม่ reset แมว ชิบหายเอ้ย reset ทำไมวะ เปิดก่อนเปิดก่อน มันบังคับยังไงวะ โอเคมา ทางขวา แล้วมันบังคับไงต่อ โอเค เฮ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มมานี่ดิ มามายืนตรงนี้ มายืนตรงนี้ นี่นี่มายืนยืนอยู่นี้ เออนั่นแหละ มานะยืนอยู่นี้นะ หันมา สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับโอเคบ๊ายบาย